สวัสดีครับ
จ๊ะเอ๋
ปลอมตัวเป็นคนไทยน้องนี่
เห็นไหม
จือโอ้ขึ้นมาเพิ่นนะเพิ่นจือเลย
บ่เพิ่นว่าไผมา
มันเขาเหรอ
กินข้าวดีดอกเพิ่นว่าสวัสดีค่ะ คุณยาย
กินน้ำจนจะตาย
อยากกินน้ำจนสิตายเพิ่นทาลงหน้าจนสิตายเพิ่นว่าท่านผู้ชมนี่น้ำมาแล้ว มีทั้งตุกใหญ่ตุกน้อยเลยโจกระเปื้อนเปื้อนเอ้าไม่เท่ากินน้ำยังนี่ท่านผู้ชมเบิ่งแม่
นี่นะ
บ่เห็นหุงท่านผู้ชมเอ้ยอันสงสัยอันนั้นตักน้ำสางน้ำอันนั้นมากินบ่จักน้ำอยู่ดุมบ่จักนี่สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อมื้อนี้ก็เป็นวันที่ดีเนาะน้องนาจะนำเครื่องนำของไปมอบให้แม่เฒ่าที่มีอายุร้อยปีในท่านผู้ชมที่เพิ่นอยู่เฮือนคนเดียวเนาะเพิ่นมีลูกสามคนแต่ว่าลูกเพิ่นได้ไปทำงานอยู่ไทยแต่บ่เห็นกลับมาเลย ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวน้องนาก็ไปยามไปส่งข้าวส่งน้ำเพิ่นตลอดเนาะมื้อนี้ก็ผู้มีจิตใจเมตตาช่วยเหลือแม่เฒ่าเพิ่นท่านผู้ชมเป็นข้าวเป็นโจ๊กเป็นน้ำดื่มเนาะน้องนาจะนำเครื่องกินไปมอบให้แม่เฒ่าก็ขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี อ่าพวกเราติดตามพวกเราเนาะช่วยเหลือแม่เฒ่าฮักแพงแม่เฒ่าก็ดีใจนำเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะนำเครื่องนำของไปมอบเพิ่นให้เพิ่นท่านผู้ชมน้องเมย์น้องยายาเป็นไงอ่าน้องยายาท่านผู้ชมอืมอ่ะเดินทางท่านผู้ชมไปเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงสิบแปดนาทีเนาะตะเวนใกล้จะตกดินแล้วบ้านแม่เฒ่าเพิ่นอยู่บ้านพัฒนาเมืองนครปากเซแขวงจำปาสักเด้อท่านผู้ชมเด้อตะกี้เพิ่นอยู่เทิงดินเพียงๆแบบนี้เลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อันเขาเจ้าย้ายลงเพิ่นย้ายเพิ่นไปอยู่หม้องลุ่มท่านผู้ชมเพราะว่าตะกี้ดินที่แม่เฒ่าเพิ่นอยู่ที่อ่าผู้ใหญ่เพิ่นให้อยู่นั่นแม่นอยู่เทิงเนาะเดี๋ยวนี้เขาสิพัฒนาหม้องแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เขาสิพัฒนาเขาสิเฮ็ดหยังจักอย่างนี่แหละท่านผู้ชมเขาบุกเบิกเขาลุดขี้ดินออกเบิดย้ายแม่เฒ่าลงไปอยู่ลุ่มก็มีหลายครอบครัวที่ได้ลงไปอยู่นำกันเนาะแต่ว่าแม่เฒ่านี่เป็นตาอีตนได้อยู่ผู้เดียวท่านผู้ชมเอ้ย อดมื้อกินมื้อ ก็ขอบใจผู้ที่ช่วยเหลือแบ่งปันให้แม่เฒ่าเด้อ ผู้ที่เบิ่งแยงแม่เฒ่า อีต้นแม่เฒ่าเนาะ จงเจริญเจริญเบิดทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆ ตอนนี้ก็ถ้าไฟเขียวเนาะ ตอนนี้ไฟแดงอยู่ท่านผู้ชม แม่เฒ่าเพิ่นก็ขอข้าวขอยาขอน้ำนะท่านผู้ชม สำคัญก็คือข้าวน้ำเนาะ แล้วก็ยากินเพิ่น ตาข้างหนึ่งมืดบ่ได้แต่ท่านผู้ชมเอ้ย ไฟเขียวแล้ว ยามแลงเขาเจ้าเลิกโรงเรียนเลิกการกับเรือนกับซานรถก็จะหลายๆแหน่ท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้ก็แม่นหมู่บ้านน้องนาเอง กำลังออกจากหมู่บ้านเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ เดินทางกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวใกล้จะฮอด อ่า เรือนแม่เฒ่าจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สำหรับท่านผู้ชมอยากมายามแม่เฒ่าอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็สอบถามเพิ่มเติมได้เด้อ Facebook น้องนาพาทัวร์หรือว่าเบอร์โทร สองสองหกหก สี่หกหกหก อ่ะ ขอตัวเดินทางก่อนท่านผู้ชมใกล้จะฮอดเรือนแม่เฒ่าจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เขาจะมาจกดิน มาขุดดิน มากรีดทางให้เพียงๆ ผู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดหยังในแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้ย้ายลง ไปอยู่หลุมนี้ท่านผู้ชมเขาเจ้าจัดสรรให้ไปอยู่หลุมนี้เนาะก็หลายหลังคาเรือนอยู่ ลงหลุมนี้ก็เลิกเติบท่านผู้ชมเอ้ย อ่ะเอาแม่อันถ่ายจับให้ท่านผู้ชมเบิ่งสั้นเติบเด้อท่านผู้ชมเด้อตะกี้แม่เฒ่าเพิ่นอยู่เทิงเพิ่นก็พอได้คลาน ออกไปขอกินอยู่หนทางใหญ่ท่านผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลงมาลุม เขาเจ้าย้ายลงมาลุมแม่เฒ่าก็คลานขึ้นบ่ได้เด้อบาดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย มันไกลเนาะไกลจากทางใหญ่เด้ แล้วย้ายลงมาอยู่ลุมนี่ก็บ่ได้ออกไปขอกินแล้วบัดนี้ตะกี้เพิ่นก็ออกไปขอกินขอยาท่านผู้ชมเอ้ยเพื่อความอยู่รอดของเพิ่นแหละ บัดนี้อันชาวบ้าน อยู่แถวบ้านน้องนาบอกเนาะ ว่าเด้มีแม่เฒ่าอยู่บ้านพัฒนาเด้ไปเบิ่งแยงเพิ่นเด้ ผู้ที่น้องนาฮู้จัก ก็ย้อนชาวบ้านบอกฮู้จักกับแม่เฒ่าร้อยปีนี่เนาะ ก็เลยได้มาเห็นเพิ่นก็อีต้นก็ฮักแพงเพิ่นเลยท่านผู้ชมก็ ท่านผู้ชมก็อีต้นเพิ่นเนาะก็ขอบใจเบิดทุกท่านที่เคยช่วยเหลือแม่เฒ่าเด้อ เจริญเจริญรุ่งเรืองเบิดทุกท่าน นี่ หมู่บ้านแม่เฒ่าเพิ่นก็เริ่มพัฒนาในท่านผู้ชมเขาจะก็เริ่มเฮ็ดหัวเฮ็ด เฮือนใส่แล้วเนาะตอนย้ายลงมาทำอิฐ น้องนาลงมาหา เขาจะย้ายแม่เฒ่าลงมาสามมื้อแรกก็ยังบ่ทันได้มีหยังก็ยังบ่ทันได้มีหัวเขาก็ยังบ่ได้ทันเฮ็ดหยังเทื่อท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ เขาก็เริ่ม บุก ใส่ลังกระสอบกระซีใส่หัวใส่หยังแล้วเนาะ นี่ฮอดแล้วเด้อเฮือนแม่เฒ่าเด้อท่านผู้ชมเด้อมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ ไขประตูไว้ท่านผู้ชม ให้เบิ่ง อ่ะน้องยายาค้นเครื่องซอยเด้ ให้น้องมี่จับ อันทายให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี แม่เฒ่าหลายเด้อ อีต้นแม่เฒ่าก็ขอบใจเบิดทุกคนเด้อที่อีต้นแม่เฒ่าเด้อ อ่ะ เครื่องลงให้เพิ่นก่อนแม่นเบิดแหละของแม่เฒ่า มา นี่อ่าข้าวเหนียวเนาะ ยกเขาไว้นะ ข้าวเหนียวกับมะขามเอาน้องยายา ข้าวเหนียวกับมะขามให้แม่เฒ่า อีกกะโจ๊ก โจ๊กเป็นถุงกินสบายเลยเนาะ กับปลาป๋องให้เป็นกินกับข้าวก่อนแล้วกะ เกี๊ย เป็นเซต
น่ะ
น้ำดื่มน้ำดื่มตุ๊กไงตุ๊กหน่อยท่านผู้ชม ก็มีข้าวมีนมแน่เนาะ นี่เป็นของแม่เฒ่าเพิ่นเบิดบ้านทางนี้เด้อจ้าตรงนี้ยะ เอาเบิ่งแม่เฒ่า เบิ่งเบิ่งท่านผู้ชม ต้องบ่ปากเพิ่นบ่ว่า เขาเพิ่นสิจับนี่ กินข้าว สวัสดีครับ
จ๊ะเอ๋
ปลอมตัวเป็นคนไทยน้องนี้บ่ได้จือโอ้ขึ้นมาเพิ่นน่ะเพิ่นจือ
เห็นไหม
บ่เพิ่นว่าไผมา
เลย
มันเขาเรื่อง
กินข้าวดีดอกเพิ่นว่าสวัสดีค่ะคุณยาย
กินน้ำจนจะตาย
อยากกินน้ำจนสิตายเพิ่นทาลงหน้าจนสิตายเพิ่นว่าท่านผู้ชมนี่น้ำมาแล้วมีทั้งตุกใหญ่ตุกน้อยเลย อยากกินน้ำจนสิตายคำแรกที่ได้ยินท่านผู้ชม เบาสัตว์ดีเด้อแม่เฒ่าเด้อกินข้าวดีดอกเพิ่นว่ามะขามหวานเนี่ยเอาเอาน้องยาย่าปอกให้แม่เฒ่าเลยเพิ่นพ่วมจกข้าวกินกินข้าวดีดอกเพิ่นว่าท่านผู้ชม
มะขาม หวาน
เอานี่ข้าวเหนียวแซ่บๆมีข้าวมาให้สองสอบเด้อมื้อนี้เด้อแม่เฒ่าเด้อ เอานี่เกีย เฮ็ดเลย โอ้ตัวนั้นยังอยู่เนาะปลาไหวเนาะ อันนี้เกียน้ำไม้บ่เป็นของกินเด้อแม่เฒ่าเด้อ นี่ปลากระป๋อง อยู่น่ะจะสิตายโดยแก้แก้อันนั้นให้เพิ่นก่อนกินข้าวกับบักขามก่อนแล้วก็ กินน้ำหิวน้ำสิตายเพิ่นว่าใช้จอกมามา เอาจอกมาขน่อยสิเย็นให้ เอา จักหน่อยเก็บขึ้นเทิงไว้ให้แม่เฒ่าเป็นที่เยี่ยมห้อยท่านผู้ชม จอกก็เปื้อนเปื้อนเอ้าแม่เฒ่ากินน้ำยังนี่ท่านผู้ชมเบิ่งแม่
นั่นนะ
บ่เห็นหุงท่านผู้ชมเอ้ย อันสงสัยอันนั้นตักน้ำสางน้ำอันนั้นมากินบ่จักน้ำอยู่ดุมบ่จัก นี่ เพิ่นจะมักจ้างเงินเขาตักน้ำตักเอาฟืนให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวสิเอาปลาไว้ให้แม่เฒ่า
ใช่ไหมเท้า
พอได้ให้เพิ่นจ้างฟืนจ้าง อันนี้เอาเก็บไว้จะหน่อยดื่ม
มะขาม
หึ
มะขาม
เอาแม่เฒ่า
เอา
เก็บไว้ให้เพิ่นจ้างฟืนจ้าง อันนั้น
ใส่มือมันบ่เห็น
ปลาไว้นี่ก่อนเนาะย่านเพิ่นดื้อ
อืม
นี่เด้อแม่เฒ่า เอาไว้ ใช้ไว้ปลาไว้ให้เพิ่นจ้าง พืชน่ะล้างก่อนเนาะน้องมี่เนาะ จะเป็นตอนอีหยังต่อตอนอีหยังไหนนี่
นี่ไง
เปื้อนได้ไม่เท่าเอ้ย
มะขามมะขามหวานไหมเท้า
จอกไม่กับเพิ่น กล้องล้างถ้วยมือได้กระดื้อ ป้าจนเหนียว
แม่ยังไง
กระป๋อง
กระป๋อง
จะ
ปลา
ปลา
มาเด้อบ้านเด้อ
กระป๋อง ฮะ
บ่เอาบ่กิน
บ่กินบ่ปลาป๋อง
อืม
เพิ่นบ่มักท่านผู้ชมปลากระป๋องเพิ่นบ่มัก
ข้าวมาเลย
กินบักขามมักบ่แล้วบักขาม ไม่เฒ่าจะมักใส่กรอกท่านผู้ชมแต่ว่าน้องนาเอาแต่แนวจำเป็นมาให้เพิ่นเนาะ น้ำ กับโจ๊กท่านผู้ชมมากินโจ๊กสะดวกสบาย นี่
มันสมดิ
เอาน้ำไม่เฒ่าหิวน้ำอยู่ที่ใต้เอากินน้ำใส่ก้อนเพิ่นว่า
อืม
น้ำซื่อๆน้ำสะอาด บ่แม่นอันนี้ดอกนี่ เพิ่นสิคิดว่าน้ำตกบ่
อ่ะ
เจ็บบ่
แล้วก็เอากับหนัก ฟอง
เด้น้ำกระป๋องนี่แหละเห็นบ่แม่นเบิดนี่นี่หลาย เอาให้เพิ่นจับเบิ่งโอ้น้องอยากกินบักขามหวานก็ไม่เฒ่า
มันผสมมันแกม
ข้าวอีกำเพิ่นได้กินข้าวกำท่านผู้ชม
มันแกมกัน
เดี๋ยวมื้อหน้าร้านสิหนึ่งมาให้อีกเพิ่นได้กินมื้อไหนเพิ่นติดใจข้าวอีกำเบิดแล้วบ่เพิ่นว่าหวานบ่แม่เฒ่าบักขาม
อืม
ฮะ
อืม
อือเพิ่นว่าหวานท่านผู้ชมแซ่บเนาะ เจ๊น้อยสิบอกวิธีกินอันน่ะจกเป็นซองเพิ่นท่านผู้ชมต้มกินเด้อแม่เฒ่าเด้อ เพิ่นยังสับสนอยู่ให้ไปกินข้าว อิ่มๆก่อนอยากกินอันนั้นแห้งนี่
แห้งเบิด
หลายทงสีไม้เพิ่นเนาะ เอาไปกินข้าวอิ่มๆก่อนเอ้า
มันเห็นหยังแต่ว่ามันจะบ่มาก็อยากกินหนัก
อืม อันน้องเมย์ฮู้แล้วเฮือนแม่เฒ่านี่
ฮะ เพิ่นว่าเพิ่นว่าท่านผู้ชมว่าไปตะหัวขนาดเพิ่นว่ามันเฮ็ดหยังมันจึงบ่มาเพิ่นจมมาน้องนาเพิ่นว่ามันเฮ็ดหยังมันจึงบ่มากูอยากกินน้ำสิตายแล้วเพิ่นว่าแม่เฒ่า บอกตามภาษาหวานๆแบบน่าฮักท่านผู้ชมฮักอยู่บ่ขะหน่อยมายามตลอดคิดฮอดบ่
อืม
คิดฮอดเพิ่นว่าอือเพิ่นว่าเพิ่นจมเพิ่นว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังปานนี้บ่ทันมาเพิ่นว่าอยากกินน้ำแห้งเบิ่งเอาตุกใหญ่มาให้ก่อนน้ำตุกใหญ่มาให้ก่อนเด้อมา
เฮือนแม่เฒ่านี่คันมีอัน อันเสียลำฮอนปะไว้คือสิดีนะแม่เฒ่าเนาะกินโจ๊กง่ายๆดังไฟก็ว่าบ่เห็นฮะ
ไป ไปใช้อีน่ะ ไปใช้อีน่ะ
<laughs> อยู่นี่แหละเอาน้ำมาให้แม่เฒ่า
หรือว่าเพิ่นถามหาบ่ถามน้ำมาก่อนน้ำแม่เฒ่าได้หลายมื้อนี้ได้หลายดีใจได้ได้น้ำหลาย
อืม
เนี่ยมีนมแด่
ตึกเป็น เป็นตุ๊กเป็นอันนี้เออนี่นุ่ม
เอาเขาเอา
ฮะ
เนาะ
แกะนมให้แม่เฒ่าสิเนี่ย
นุ่มบ่เดี๋ยวจะนอน
จะได้ไปถามอีกแล้วว่าเพิ่นบ่จักแล้วมันหยังแฮงบ่เห็น
ถ้าชื่อมาแล้วก็ปองเด้อ
บ่เอาเอาเมื่อคืนเนาะ
อืมเอาขึ้น
เอาเมื่อคืนบ่เอาเพิ่นบ่เอาตัวใดเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บอกโลดท่านผู้ชมเพิ่นสิมักอันข้าวกำกับอ่าไส้กรอกท่านผู้ชม
บ่มักปลากระป๋อง ไส้กรอกหวาน
แล้วก็จกนี่เนาะเพราะว่าเพิ่นกินสำบายมันอ่อนเดี๋ยวสิจัดให้แม่เฒ่าป้าไว้อันนี้น้ำตุกใหญ่อันนี้
ยาดมแน่ ยา
อืม
ฮะเพิ่นอยากเฝ้า
อ่ะเจ้าเดี๋ยวไปยาดมให้
ใช้เป็นเป็นเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเอาละเป็นเปลี่ยน
ฮะ เปลี่ยนเอาไผเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาตัวใด
เอาที่เราหายใจ
มีคนน่ะนะเปลี่ยนไฟฉายของแม่เฒ่าไปเห็นปะ
ให้เป็นหายใจ
เอาตัวเก่าให้เพิ่น
เป็นหายใจไฟ
ฮะ บ่ให้ได้
เอาออกละเอาออกละหายใจไฟฉาย
เป็นไผนะถามสิ
เอาไฟออกแล้ว เอาไฟออกแล้วบ่ให้ไต่ให้ไต่แต่ไฟฉายฉันบ่ให้ใช้ไฟ
หลัง
เรื่องของ
เอายาดมอะเออ
อ๋อ
โอ้หอม
หอมเนาะ
<laughs> หอมเนาะนะเอออันนี้ฟ้าย่าไม่ถอดอยากใส่ก็หันฟ้าออกเอานี่บ่เห็นหูท่านผู้ชมบางไฟฟ้า
ยังไง
ท่านผู้ชมเพิ่นว่ามีคนมาเปลี่ยนเอาไฟฉายเพิ่นเอาตัวเก่าให้เพิ่นเอาน้องนาซื้อมาอันนี้นุ่ม
นุ่มเหรอ
แล้วก็ดอกไฟหั้นเอาออกดอกไฟบ่ใส่ให้แม่เฒ่าแล้ว
นุ่มเหรอ อันนี้ยัง
แม่นนุ่มเดี๋ยวสิแก้ให้มาเก็บไว้ให้แม่เฒ่าก่อนบัดนี้เก็บเครื่องไว้ใกล้ๆแม่เฒ่าเลยขออนุญาตไปเด้อแม่เฒ่าเด้อ นมไปกินมีแห้งเทือมีแห้งบอก
กินเขากัน
กินข้าวก่อนบ่อยากกินข้าวแห้งท่านผู้ชมกินข้าวก่อนเพิ่นว่า
อืมเจาะเสื้อหูปะไว้แต่แม่เฒ่าบ่เห็นเลย บีบเป็นแล้วบ่บีบน้ำหั่นแบบมันว่าบอกมันเฮ็ดเป็นแล้วบ่
บีบเป็นแล้วเพิ่นว่า
แล้วไปอันไปซะล่ะ
คือบ่เห็นของบีบน้ำจะได้แม่เฒ่า
เฮ้ยเฮ้ย ก็
เอาไปเชื่องไว้อีกล่ะ
อืม
เชื่องไว้เฮ็ดหยังเอามาใส่ยังว่ามันอันนี้มันเองเนี่ย
เอาให้
อยู่ต้นเพิ่นให้เสีย
สิเอาให้เพิ่นว่าเชื่องไว้ก็ซ่างแม่เฒ่ากินข้าวก่อน ก็สิเอาให้เชื่องไว้เพิ่นมักเอาไว้ในกระเป๋าเพิ่นท่านผู้ชมเชื่องไว้
กินเขากันฮะ
นี่ในกระเป๋าไว้ใกล้ๆให้เพิ่นจัดไว้ให้เพิ่นใกล้ๆ แม่เฒ่าเอาไว้ใช้นี่ ต้องเอาไว้ใกล้ๆให้เพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
จักบ่ใส่เลยจัก อ่า
นี่จะเอาไปเชื่องไว้ท่านผู้ชมเอามาให้ก็ได้
เขียนสิเนี่ย
บ่เชื่องมันสิยากบ่เพิ่นว่าท่านผู้ชมเอาไว้ จังได้สิได้ใส่ซะถ้าซั่นแม่นกินตัวนี้ก่อนเนาะแม่เฒ่าเนาะ ตัวนี้ใส่ก็ได้ ไว้ใกล้ๆเพิ่น เขาเลยแม่เฒ่า แป๊บนี่เอาไปใส่นี่จี้นี่
ใส่ช่องเคยครับ
เจ๊น้อยจังสิบอกเพิ่นว่าแม่นหยังอยู่ไสอยู่ไสเนาะ เพิ่นบ่จื้อดอกท่านผู้ชมเอ้ยแม่เฒ่าก็ได้
ช่องขึ้นนะ โจมไม่ได้เลย
นะ
หา
เอ๊ะไปไหน
หาเนี่ย
ไปเฒ่าอยากใส่ถ้วยล้างบวงก็ได้
ใช่
งั้นแม่เฒ่าบ่ทันอยากใส่กับป้าไว้ก่อนก็ได้ตัวนี้นี่บ่นี่ ป้าไว้ก่อน
เอาไว้ใช้มันถามมาหาอยู่มันจะเอา
ไปสิเอา
ใครจะไปแบบ กินกันหน้าหมูป่ะ
เออกินน้ำตัวนี้ก่อนซะเพิ่นสิ สิมีคนมาเอาของเพิ่นเพิ่นว่าท่านผู้ชม
ทานเนื้อตรงนี้
เสีย ฮะ
ทาน
ทาน
อืม
อยากได้ทาน อยากได้ทานก็ฝืนเพิ่นเบิดอะ เอาเงินเอาไว้แล้วบ่
ยัง
เงินค่ะ
อืม
เออเอาไว้ป้าไว้จากเขาเก็บทานเก็บฟืนมาให้ เอาฟืนมาให้ ก็ได้ล้างไฟท่านผู้ชมนี่ บาร์บี้เพิ่นนะฮักขนาด ฮ้อนบ่แม่เฒ่า ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ว่าเฮ้ยมวย
โอ้ยบ่สิ
<laughs>
โอ้หนูอะหนูว่าวันนี้ท่านผู้ชม น่ารัก
เขามวยอยากเขาเอ้ยใจใจเขาเพิ่น
คงหมู่อยากเข้าตั้งแต่เช้าพู้นเพิ่นว่าพวกได้กินข้าว เอาน้ำตัวนี้ยังไงเอามาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนหนักเติบได้นี่แม่เฒ่าเพิ่นเอียงสามสิได้ ไว้ข้างกันเนาะแม่เฒ่าเนาะ กินในเด้อนมอันนึงแม่เฒ่า กินเด้อนมอันนึง
เอาไว้ไว้เต่งมัน
เอาไว้บ่
มันเขาเชื่อไว้เองค่อย
เอาไว้เองเพิ่นมีวิธีเชื่องท่านผู้ชมเชื่องไหวบ่ มาตามนุ่มมา
เอามาข้ามใบหนึ่ง
เอามาข้ามไหวบ่เอาไว้ จกเด้เอาไว้ใช้จก จกเอาไว้เห็นเด้อแม่เฒ่าต้มเด้อมันเป็นเขาเด้เด้มามาน้องเมฆพาแม่เฒ่ามาเบิ่งไกลๆ อันนี้นุ่ม จับดิล่ะ
นก
อืม นี่นุ่มจับดิ นี่นุ่มนี่น้ำ
อืม อืม
อ่ะย้ำมาอีกอีกเขา สี่ศอกเขา สองเขาสองศอก พี่ อยู่ไหนพี่ย้ำมาติถ่ายย้ำไกลๆยังสิได้หูจัก นี่ พี่
เขาเว้ย
อ่าเขาสองศอก
อืม
ตัวนี้เกียร์
อืม
อืมตัวนี้เบิดแต่จังเปลี่ยนเอาตัวนี้ใช้ อืมยาดมนี้ยืดไปดม อืมคุณออกคุณเขา จะมีคนมาขอเขาไม่เถาบ่ ที่ว่าจะไหน
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เออน้ำ ไอ้เหี้ยว่าไอ้ทำมือเถอะ บนกระเดื่องเปื่อนอีกแล้วม้อนว่าให้เอาไปทีมอยู่หันแม่เฒ่าเพิ่นก็เก็บมาคือ เอาออกมือก่อนแม่เฒ่าเอาออกเนาะตัวนี้เนาะมันเปื้อนเนาะ หมอนตัวนี้เอาทิมซะเนาะ ตัวนี้ได้ตัวใหม่เด้อเด้ขน่อยเอามาให้ตัวใหม่มันสิเป็นพยาธิได้เอาทิมเนาะ
ชิม
อืมมันสิเป็นพยาธิเอาทิมเพิ่นว่า เอามาบ๊ายบายท่านผู้ชม ร้านสิเมื่อได้บาทนี่มันสิคำ
หน้าตาเขาจะใช้
เออ
เดี๋ยวยาหยอดตาบ่นี่เด้โอ้เพิ่นอยากหยอดตามาหยอดให้ เด้เมื่อนขึ้นไหนแน่เด้เด้
เออถ้ายอดถูกมือคันจักตาแบบเป็นแกงนะ
เพิ่นบ่เห็นดอกน้องมีเพิ่นบ่เห็นของหยอดเพิ่นสำนานนี่
อ่ามือไม่ให้ไม่เท่าจับว่าลักษณะประมาณใด
เฮ้ย เขาพอแห้ง เนาะใช่ปากก็เหรอ
บ่ บ่เขาหลายๆมันจังได ตาไม่เท่า
มันก็เบิดเลย
โอ้เพิ่นอยากมันเบิดนี่ยังหลายอยู่นี่ เบิดบ่ยากหรอกซื้อมาให้อีกกินบ่ อืม นี่ยาดมนี่
อืม
ยับเป็นแบบนี้ยาดมไขดมเพิ่นว่าหอมเบิ่เพิ่นว่าท่านผู้ชม มาขอบใจเพิ่นแหน่ขอบใจอันนั้นมึงแย่งช่วยเหลือแม่เฒ่าเด้อแบ่งปัน
อืม ขอบใจ
พี่พี่
ขอบใจเด้อ้
เด ขอบใจเด
ขอบใจ้
อขอบใจ
ขอบใจ อืม
<laughs> เอาไว้เถอะ
ไว้ส่ง
บ่เห็นหุงเพิ่นนะ เดี๋ยวนี้หูก็เริ่มได้ยินแน่เด้น้องนามาทำอิฐหูก็บ่ได้ยินท่านผู้ชมตาก็บ่เห็นหุงปานใด อืมเอาเกียเซ็ต เอาเมื่อก่อนบัดนี้มันสิค่ำขอบใจแม่เฒ่าเพิ่นว่าเอาบ๊ายบายเพิ่น
ขอบใจ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวมือก็เริ่มแข็งแรงเด้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบายบายเอ้ย
ขอบใจเด้อไป
เอ้ย
ขอโทษน้ำนะ หลาย ให้ช่วยข่อย เพิ่นขโมยเพิ่นมาวันนั้นก็เจ็บ เจ็บ เจ็บลงมาเนี่ย
อืมยาเด้เบิดแล้วบ่นี่เด้ย่างอยู่กินใช่ติ เอากินยาใส่ มาขนมแกะให้เด้อกินน่ะบ่มื้อนี้หรือย่าง
กินนะ
กินเนี่ยแม่นบ่ แม่นเนี่ยท่านผู้ชมยังเหลืออันเดียวงามาให้เพิ่นสามสี่แผง เอาจอกกินน้ำใส่นี่เพิ่นว่าหิวสิตายน้ำเพิ่นว่าของทาอยู่เพิ่นว่า เอ้าสิได้กลับแต่บัดนี้ส่งกะสิ สบายเลยมีน้ำมีข้าวกิน <laughs> เกิน
ช้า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 
อืม กินไว้ไว้นะเย็นใส่ไว้ป้าให้เพิ่นอีกเนาะ เย็นป้าไว้อีกไม่เท่า นะไม่เท่าจะกินยามมันคือ มื้อนี้อากาศร้อนท่านผู้ชมเพื่อนไม่เท่าเพื่อนบ่มีโรค
กินขึ้น
ฮะ
แต่กินขึ้น
ได้กินมื้อคืนนี่
อืม
เอ้าบ่จับมันเปื้อนเช็ดเช็ด หมดสิตอมนั่นอ่ะแม่เดินไปแถวเด้อบ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบายบ๊ายบายแข็งแห้งแข็งแห้งพักผ่อนเอาเอาไว้ใกล้ๆตู้แล้วสบาย